สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะคะ แม่หมอติดภารกิจนะ วันนี้เราจะมาเล่นกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อคือเขาคิดยังไงกับคุณ เปิดใจเขาผ่านไพ่ เพราะฉะนั้นตั้งจิตตั้งคลื่นให้ตรงกับแม่หมอ แล้วมาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ กอง A และกอง B ป้ายมาค่ะกอง A มาดูกันก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูเซโอ้โห ตายแล้ว อ่ะ มา ส่วนใหญ่นะคะ คนที่เลือก <laughs> เลือกกอง A นะ น่าจะเป็นธาตุน้ำนะคะ ไพซิสนะคะ เกิดช่วง สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบ มีนา หรืออาจจะเป็นพิจิกก็ได้ เพราะมีบ้านแปดออกมานะคะ เป็นสกอร์ปิโอนะคะ ทำไมตรงนี้คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับความรักของเรา บ้านแปดเนี่ยมันเหมือนแบบ เป็นบ้านที่แบบเป็นของคนอื่น แชร์กับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ดังนั้นนะ ตรงนี้นะ คนที่อยู่เลือกกอง A นะคะ คุณก็อาจจะมีความ sensitive emotional นิดนึงนะคะ ไพซิสนะ ราศีมีนเป็นคนที่เหมือนแบบมี six sense นะคะ อะไรใดๆที่ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ โอเค ไปต่อ มาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เออ เขาคิดยังไงกับคุณ ตึ้งยังไม่เปิด ให้ตื่นเต้น ไปเขาโถ คือมองในแง่ดีเขาก็อาจกำลังต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ ทั้งสู้กับคุณและถ้าเขามีคนอื่นจริงๆ เขาก็อาจจะสู้กับคนนั้นด้วย คือตอนนี้เขากำลังสู้อยู่ว่าฉันจะเลือกทางไหน ถือดาบสองมือเห็นปะเฮ้ย มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เขาเลือกอะ Six of Wands ออกมานะคะ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือคุณกับเขาอ่ะอาจจะรู้กันอยู่แล้วก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ความรักความลับของเราสองคนนี้ แล้วก็อยู่กันมานานมากเกินไปแล้ว จนตอนนี้คุณก็อาจจะเริ่มไม่แน่ใจ เอ่อ สิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะตอนเนี้ย เหมือนเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเริ่มปล่อยวางจากตัวเขานะคะ Four of Swords เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยคุณก็เงียบเงียบงึมงำงึมงำไม่บอกความรู้สึก รู้สึกว่าฉันอยากพักฉันเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหลือเกิน ความสัมพันธ์นี้มันดูดีนะ แต่บางทีฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกันว่าตัวฉันควรจะรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกแบบนี้นะ เขารู้สึกกับคุณแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะไม่เอาว่าคุณรู้สึกไงกับเขานะ เพราะตอนนี้ในใจคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณรู้สึกยังไง นี่คือเขารู้สึกกับคุณว่า คุณน่ะก็มีความอยากจะแบบจริงจังอะไรเงี้ยแต่คุณไม่แสดงออกคุณดูเหมือนแบบ มันไม่ดูไม่ตรงกันน่ะแล้วตัวเขาก็เหมือนกำลังพยายามแสดงออกอยู่แต่ก็ไม่ make sure ขอเปิดเพิ่มเพราะไพ่มันดูคลุมเครือจังเลยในความสัมพันธ์นี้ อืม <laughs> ขอเปิดอีกใบ <laughs> คุณตอนนี้นะมีอยู่สองทางนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ คุณ อาจจะเจอกับเขาแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็ดูรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเฮ้ยเราเหมือนเจอกันมาตั้งแต่ชาติก่อนพี่กบทรงสิทธิ์ก็มารู้จักปะ เออ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ แต่เขาอาจจะมีใครบางคนอยู่แล้ว ก็เป็นได้ ก็มีโอกาสแต่ถ้าเขาไม่มีใครเลย เขาก็กำลังรู้สึกว่าเขาจะลงสนามรบในครั้งเนี้ย เขามั่นใจแล้วหรือยัง เขากำลังสู้กับความรู้สึกของตัวเขาเองอยู่ ความรู้สึกที่เขาไม่เคยบอกใครอ่ะ เขาเป็นคนแบบ แสดงออกด้วยท่าทางอย่างเดียวอ่ะเอาจริง เออใจเขาแบบ เขาเป็นคนรักอิสระอะแล้วพอเขารักอิสระตรงเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะ เหมือนเขาสู้อยู่กับตัวเองจริงจากคำตอบตะกี้ที่พูดมานะคือเขารักอิสระเขาไม่ต้องการให้ใครมาครอบครองเขาต้องการแบบ freedom เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเขาจะจริงจังกับคุณอ่ะเขาต้องสู้กับตัวเองก่อนแล้วด้วยท่าทางของคุณตรงเนี้ยคุณก็ไม่ได้ make sure ว่าคุณ คุณก็กระตือรือร้นในความสัมพันธ์นี้แค่ไหนด้วยอันนี้คือสิ่งที่เขามองเพราะฉะนั้น เราไปดูข้อความในใจ It's just not the right time. <laughs> I'm so attracted to you. I act happy but I'm not. โอเค ใบแรกออกมาเลย It's not It's just not the right time มันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องเพราะว่าเขายังรักอิสระอยู่ นะ I'm so attracted to you ก็คือเขาแต่เขาอะรู้สึกแบบ ชอบคุณเหลือเกินอะคุณดูมีเสน่ห์คุณคุณคุณโปรยเอาไว้เยอะ แล้วก็แต่แท้จริงที่คุณเห็นฉันรู้สึกมีความสุขแต่จริงในใจบางทีฉันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าฉันกำลังต่อสู้กับตัวเองฉันเหนื่อยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้หนึ่งถ้ามันเป็นความรักความลับ ดังนั้นคุณไปเคลียร์ความสัมพันธ์นี้ก่อนแต่เท่าที่เช็คไพ่ออกมาแล้วจากตอนแรกนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เอทเฮาอะความรักความลับอะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขา ยังไม่อยากแชร์ resource แชร์ความรู้สึกของตัวเองแชร์หลายๆอย่างแชร์เวลาแชร์ชีวิตกับคุณคือไม่ใช่ไม่ชอบคุณนะแต่มันยังไม่พร้อม it's not the right time โอเค โชคดีนะคะกอง A ฮัลโหลกอง B มาค่ะเช็คพลังงานก่อน Ten House โอ้โห เจอในที่ทำงานเหรอ Mars ก็จะเป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นคนที่แบบดาวอังคารเลยร้อนแรงนะคะ ก็จะเป็น Aries นะคะ เมษกับ Scorpio นะคะ เอ่อ Ten House อันเนี้ยเป็นในเรื่องของดาวเสาร์ Capricorn ก็อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะ เป็นคนธาตุดินหรืออาจจะเจอกันในที่ทำงาน ความสัมพันธ์จากเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้ ซึ่งมันก็จะมีความร้อนแรงอยู่ในนี้นะคะ ใช่หรือเปล่า กองบี มาดูซิ อู้ตายแล้ว มา เขาคิดยังไงกับคุณ เขา <laughs> เอ้ย แต่ละกอง เอ่อ คุณคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณกับเขามีความต่างกันที่อายุ วัยวุฒิ คุณวุฒิ ตำแหน่ง ใดๆ นะคะ เขาดูค่อนข้างเป็นคนที่แบบ เอ่อ มีอันจะกินอยู่ในระดับหนึ่ง มีหน้าที่การงาน ค่อนข้างดี เป็นคนมาชัวร์แล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบจะทำอะไรเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรแบบ เอะอะนะ เป็นคนที่ทำอะไรนิ่งๆ เนิบๆ เรียบๆ ช้าๆ แต่ชัวร์นะคะ เขากำลังมองในความสัมพันธ์นี้ว่าเขาจะลงทุนดีไหม แต่ก็ยังไม่ได้ลงทุนเต็มตัวนะจ๊ะ พ่อยืนอยู่บนยอดหอคอย เออ ไม่ใช่หอคอย เขาเรียกภูผาเหรอ หน้าผา กำลังมองลงมานะคะ แล้วเขามองคุณยังไง เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่แบบกำลังจะเริ่มแบบสานสัมพันธ์ เป็นเด็กน้อยที่เหมือนแบบกำลังเรียนรู้โลกใบนี้ เฮ้ย แต่ anyway อาจจะเป็นคุณกับเขาสลับกันก็ได้นะ คุณอาจจะอายุเยอะและเขาอาจจะอายุน้อยก็เป็นไปได้ มัน vice versa นะ เพราะฉะนั้นไม่คนใดคนหนึ่งอ่ะ คือเป็นคนอายุน้อยแล้วมองความสัมพันธ์ค่อนข้าง innocent แล้วกำลังมองว่า เออ เราเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ เป็นคนแบบโลกสวยนิดนึง ไม่ได้ว่านะ แต่คือเหมือนแบบมองว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดี เขามองแบบนี้ เขามองแบบนี้นะคะ ดังนั้น แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นจากการที่คุณสองคนมีปากเสียงกัน มีความเห็นไม่ลงรอยกัน หรืออาจจะมองความสัมพันธ์นี้ไม่เหมือนกัน เป้าหมายอาจจะไม่ยังไม่ตรงกัน มีการที่แบบทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันแบบ แต่ก็ไม่ได้แบบรุนแรง ก็ทะเลาะกันตาม <laughs> เขาเรียกอะไร ทะเลาะกันตามเทศกาลเหรอ หรืออาจจะถ้าแบบเกิดจากเรื่องงานที่บอกมาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นที่คุณน่ะ กับเขาอ่ะ เอ่อกำลังหาจุดยืน หาจุดที่คุณสองคนโอเค จะมีตีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยด้วยความแตกต่างกันด้วยอายุด้วยวัยด้วยหน้าตาแบบอะไรอย่างนี้ มันมีอยู่แล้วในทุกความสัมพันธ์นะคะ มันมีความที่จะต้องปรับจูนกันอยู่เยอะมากอ่ะ มัน ไม่สามารถที่จะทำให้ใครอ่ะเป็นได้ดั่งใจเราเออซึ่งถามว่าเขามองไงเขาก็ไม่ได้มองแบบแย่นะขอดูเพิ่ม เออเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ต้องค่อยๆลงมันไปเร็วไม่ได้มันค่อยๆสร้างนะจ๊ะมันค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ที่มันจะต้องไปด้วยกันทั้งสองคนน่ะมันไม่ใช่ คนเดียวสร้างได้อะมันต้องค่อยๆปลูกค่อยๆบ่มเพาะออกมานะคะในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้น บทเรียนรักครั้งนี้คุณถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจเพราะหนึ่งเขาเป็นคนไม่แสดงออกนะให้ดูที่การกระทำเขาไม่พูดเขาไม่มีความหวานจ้าบอกเลยคนธาตุดินนี่เป็นธาตุดินนะไพ่เหรียญเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรแสดงออกมาแบบหวือหวาถ้าคุณชอบคนหวือหวานะคนนี้ไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์ บอกเลยเพราะฉะนั้นมาดูสิ ความในใจตึง I'm regret lying to you เฮ้ยเขาโกหกเลยคุณอะ เขาโกหกอะไรคุณ I try to forget you เฮ้ยอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาบอกหน่อยสิ please forgive me เฮ้ยคำมันขึ้นมาแบบสอดคล้องกันมาก ฉันรู้สึกเสียใจที่โกหกคุณโกหกเรื่องอะไรกันโกหกเรื่องอะไรกันในความสัมพันธ์นี้คือถ้าให้เดาเขา trying to forget you แต่แบบ เขาคำว่า try คือพยายามจะลืมคุณแต่ลืมไม่ได้เขาอาจจะเหมือนอาจจะ break down กับคุณขอเลิกกับคุณแต่จริงๆเขาไม่สามารถลืมคุณได้ หรือใดๆที่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยหรือฉันแบบบอกเลิกกับคุณหรือฉันพยายามจะลืมคุณอะไรเงี้ยในใจเขารู้สึกว่า อภัยให้ฉันเถอะ โห มีความซับซ้อนในความสัมพันธ์นะคะถ้าใครตกอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็อยากดูจริงก็มาดูดวงหลังไมค์ได้นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้บอกเลยนะคนธาตุดินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ ซับซ้อนในความคิดเยอะแล้วไม่แสดงออกคุณจะต้องดูการกระทำมากกว่าคำพูดแล้วคำพูดใดๆที่เขาพูดออกมามักจะมีนัยยะซ่อนอยู่เสมอ ขอให้โชคดีนะคะกองบี